ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อสู่ผู้สู่คนเด้อสมองสบอน พอกันนี้แล้วพี่น้องยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีพี่น้อง คือคือฝนอยากตกนี่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าเป็นสีครึมๆพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าครึมๆบรรยากาศ ยามแลงๆพี่น้อง เรียนแต่รถออกซ้ายกัน รถนะต่อขึ้นไปตั้งแต่ได้สั้น โหดโพยังไม่ได้นอนเว้นอยู่ เรามีเมนูอะไรกินวันนี้ เมนูอิหยังคืออิหยังบัด ก้อยอิหยังนี่
กิ้งก่า
ก้อยกิ้งกาพี่น้องก้อยกะปอมพี่น้อง หาของพี่น้องเอ้ยของมาเลยประมาณบ่ฮอดสิบโตพี่น้องกะปอมกัน อึดอันนี้ พอดีละสองเท่ากินพอดีอิ่ม
อืมกระไรเกิด เจ็ดโต
เจ็ดโตบ่
โอ้ยเฮีย
แหงบ่หลายแหงเหียน้ำเนาะ
เฮีย
ก้อยแซ่บๆเด้อพี่น้อง แซ่บๆเด้อพี่น้อง
กะปอมมาลายก้อยใส่มะม่วงเนาะ
เนี่ยมันอยู่แล้วมะม่วงใส่มะม่วงพี่น้อง
ใบผักติ้วใบมะม่วงก็ได้เว้ย
มันสมเนาะ
อืมแนวสม หยอดติ้วอ่อนๆ
เขาก็เอามาอยู่เตรียมบ่หลาย เป็นครับแบบติ้วเฮา ก้อยกล้อยก้อยกล้อยบ่ต้องคั่นมันดอก
ให้น้ำมันออก
น้ำยังน้ำสมมันออก
หอมผมอืมหอมดู
เติมแล้วผักม่วงลายก่อนเนาะพี่น้องกะปอมละเอียดนึง เฮ็ดแขวไปจักเนาะ
อืม มันมีหนองมีถั่ว
หมักถั่วลงไปแล้วก็มีหัวหอม ปรุงก่อนอ๋อน้ำปลาแดกพี่น้อง เอาแต่น้ำมันสิดอกบ่ได้เอาอันนั้นพอก่อน มันให้มันออกไอ้ตู้ไอ้นะพี่น้อง
มันจงเขารถเครื่องรถ
ปรุงออกพริกเขาพี่น้อง อืมใช้หลายปานนั้นบ่
พอเนาะ เนาะพอเนาะไม่ต้องเฮ็ดเผ็ด
เผ็ดไหน เผื่อลูกชายอยากนำพี่น้อง
ผงนัว
หน่อยนึงของน้องบ่ต้องใส่หลาย ใส่หน่อยคือ แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยก็บ่แซ่บ
ตัวนี้พี่น้อง
โอ้เลย อะไร อ่ะเปิดดู
เปิดแล้วแล้วเนาะ
บ่แม่นอัดอัดบ่เข้าร่องนี่
นั่นได้เกาเข้าครัวพี่น้องเนี่ยมันแซ่บตำเอง ครัวเขาตำเองมันหอมพี่น้อง บดบ่ค่อยแซ่บดอกต้องตำเองมันจะหอม
เออก็เป็นฮักก้อยก็สิได้สำเนียงไปจ้ะ
แม่น
กลัวนี่อยู่ดอกสี่ตัวใหญ่เนาะ
เออคือว่าอยู่ตัวหนึ่งมันก็จะสามสามตัวพุ่น
ต้มกิน อืม อันนี้เขาต้มกินพี่เนาะได้อื่นสี่ตัวเป็นอย่างอื่น
เสียเราหอมลงไปโลด โอ้หลายเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบาน เต็มเยอะถ้วยน้อยนี่เกือบเต็ม
อืม หั่นทั่วก็บ่ได้
ยำรสยำกินรสกึดๆรส
ยำอะไรกันแน่เนี่ยยำมะม่วงยำถั่ว
ยำมะม่วงใส่ถั่วใส่กะปอมพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ก้อยกระปอม ไข่ของลูกชายพี่น้องผัก ไปไปกินข้าวไปกินข้าว ให้นั่ง
โอ้ยไล่ตาดิก่อนแม่เอาเพื่อนผ้าเก่าดิ
เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
แม่มันบอกก่อน ไปเลยพี่น้องกินข้าวแรกกันพี่น้อง
ผมบ่เห็นสัก
กินนี้แล้ว กินข้าวก็
นั่งดีๆนั่งลง
ก้อยกะปอมเด้อ
ไปผสม
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงติ
ปลาลุงบ่เห็นแล้ว
ปะปอมเนี่ย
กระปอมเด้อไม่ปล่อยนะ
ก็ นั่งพยายาม
นั่งลง
นั่งดีๆนั่งดี นั่งดี สวัสดีพี่น้องกินก้อยกระปอมหรือว่าก้อยกินกาพี่น้อง แซ่บๆมากันพี่น้อง
กินเอง
ไม้ปีปีนี้พี่น้อง
กินอย่างละน้อย นี่ไปจักกะจันบ่ได้ไปหา
กระปอมก็ได้กินแล้วพี่น้องอึ่งก็ได้กินแล้วอย่างน้อย
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
เสียงงัวงัวบ่
แซ่บเนาะ
ใคร
ปลาไปห้างว่าบ่
แม่
เนี่ย
แซ่บดิพี่น้อง
บ่หลาย
เดี๋ยวเนี่ย
อืม
แซ่บดิ
อืม
กินกับผักปลา
อืม
กินกับผักมักซี่บอกแซ่บดิ
มักพริกลูกอ่ะ
นักติ้วอยู่ที่เนาะ
มากเลย อืม
ออกสมๆมักติ้ว
ลูกก็มากอะไรกินจะทอดไข่ ง่ายมากไปกินจะทอดไข่พี่น้องเอ้ย เอายังไงก็ไปกิน ผักชีปลา
แล้วไปอีกมั้ง
อืม
เนาะแล้วเขามาข้างเหนือ
เออให้กินข้าวไป ก่อน
การหางวัวจะได้ไม่กินข้าวละ
อืม
ยังไม่ดิ
ลูกก็ว่าว่าพังไปแล้ว
อยากว่า
ดื้อ เบิ่งคลิปแล้วจะเบิ่งรถ
มาบอกอยู่แล้วเถื่อ มาบอกนิ่งๆเหรอ
อืมมาพอตี เนี่ยลุกลุก
นั่นนะพอบอก
ลุกลุก
ตกเตียงไว้
ลุกลุก ลุกลุกลุก
ลูกชาย
เนี่ย
เอาได้ตกเตียง
ไอ้ที่นู้ไอ้นี่นู้
เก่งจังไง มาบายดีทั้งพี่พี่น้องอ่ะ
ไอ้นี่นู้ ไอ้นี่นู้ไอ้นี่
มาหาพ่อนี่
จังคอยบุเห็น
ไม่นี่ด้วย
นี่แม่นี่ พ่อนิ่มเดียว บอกให้แม่ยุ่มจะพ่อยิ้ม
มาเด้อมาเด้อ
เพิ่นอยากเบิ่ง
แม่เรียนทุกคน
ถ้ายิ้มอยู่แล้วเขาบ้าแล้ว
นะ
มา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 
ขึ้นมาไหม
ขึ้นมาลูกมาให้ ไปไป แต่ยังหน่อยกินได้ทุกอย่างเพราะยายสามีขึ้นมาเหกินแต่ทอดไข่
มาเลยมึงรถยิงรถไข่
อ่า
มาเลยมาเลย
บอก
ขอบคุณหน่อยๆพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วย่ำแรกก็กินรสย่ำแรง ข้ามากพักงาม
เขาก็มีสองสามคน ตัวแม่ลูกเป็นนี่แหละพี่น้อง
ไม่ไม่พี่ดอก เธอปากปึ๊บ
มาพริกว่าเผ็ด
อืมอืม
เดี๋ยวซื้อ
กินเองค่ะ กินเองนะ ไปใช้ หืม
มันเย็นมากินบ่
ไงแม่มากินได้หรือ
มันเย็นมั้ง
ไม่ได้พี่หรอก
ผักกระโดนหรือผักกระเดา ยันพี่ดอก เขาเพื่อน
เนี่ย
มันมืด คือบอกไม่ร้านในผัก
คือว่าบ่มีกระป๋อม
อืม
มันมาหน่อย
เอาไปแล้วกินก็ไม่อื่น น้องลูก ขอไปเอาน้ำเย็นแม่แม่กินปะ
我要
ได้นะอืมนะ
W
อ่ากูอยากพี่หลอกอย่างเลย
อยากจะ
อย่าไปจับอย่าจับเอา
แล้วยืนบังแม่จิแม่ไม่เห็นจับ
เอา
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
มาทำเนาะ
เกิดใต้จอเฮ้ย
ก่อนช่วยเอา
เด็กมันหมด
ดื้อขนาด
อยากมึงรถ
ได้ไป
เอาน้ำก็ไปเอาน้ำเข้าไปน้ำ
บ่เอาอยากพี่หรอก
ไปเขาน้ำพอยัง
ไปพอไป
มามา
เอาไป
เย้ตัวมา
ต่อขนาดที่เราเพื่อนเลย
เย้ตัวอะไรครับ โอ้ เอามา
อ่ะแม่แม่กินเด้อน้ำเด้อ
ปล่อยปล่อยปล่อย มันเย็นเลย
ครอบครัวหน่อยกับผมพวกโตกับพวกกิน
ตามมาให้แม่นะเว้ยไปเอาน้ำมาพี่น้อง
เอาแม่แม่เลย
ไปขึ้นทั้งเตียงพูดเตียงเตียงป๊าด
แม่แม่มากินนะ
สามขวดผู้เดียว
ถูกไหม
มาถือมาได้
กินไป กิน
กินยังเอาซื้อมา
กิน
ถือมาถือมาไป
กิน
ซื้อมาลูก
กินกิน
ขอบใจเด้อ
ไปไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง